เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าคือผู้ที่ทำหน้าที่คุ้มครองนะครับทรัพยากรธรรมชาติทั้งหลายทั่วประเทศไทยทั้งที่อยู่ในพื้นที่ของป่าอนุรักษ์นะครับในอุทยานแห่งชาติ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขตห้ามล่าวนอุทยาน พื้นที่ป่าไม้รวมไปถึงป่าสงวนแห่งชาตินะครับทั้งทางบกและในทะเล
เจ้าที่พิทักษ์ป่าเนี่ยมีความสำคัญอย่างมาก เพราะชื่อบอกอยู่แล้วคือมีหน้าที่พิทักษ์ป่า แล้วเราเป็นผู้ที่ใช้กฎหมายในการเดินลาดตระเวนเข้าในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง ในพื้นที่ที่มีความยากลำบาก
ผู้พิทักษ์ป่าคือผู้ที่ได้รับหน้าที่อันทรงเกียรติ ในการทำหน้าที่ปกปักรักษาดูแลทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าและรักษาทะเลถือเป็นกำลังสำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งการปฏิบัติงานในพื้นที่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ต้องเสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจ และทุ่มเทเวลาในการทำงาน
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า เป็นผู้ที่เป็นกำลังสำคัญในการคุ้มครองดูแลรักษาทรัพยากรป่าไม้ นอกจากนี้ยังปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข เช่น การป้องกันและควบคุมไฟป่า การให้ความรู้และสร้างเครือข่ายพี่น้องประชาชน ให้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ
ก็หน้าที่หลักๆของพวกผมเลยจริงๆก็จะเป็นการลาดตระเวนป่านะครับแล้วก็ไปผลักดันสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่ดับไฟป่าไปช่วยน้ำท่วมแล้วก็พวกช่วยเหลือสนับสนุนพวกงานวิจัยแล้วก็งาน ต่างๆที่ว่าเขาประสานมาขอความช่วยเหลือขอกำลังไปร่วมครับ
1 เดือนทำงานทั้งหมด 21 วันครับ แบ่งเป็น 3 รอบครับผม รอบเข้าป่าลึก รอบดักซุ่ม แล้วก็รอบ standby ครับผม
ไป7วันก็ค้างแรมก็6คืนครับ ระยะทางคือแต่ละเดือนนี่ก็เดินเท้าก็ประมาณ 60-70 กิโลนะครับ สัมภาระก็ข้าวน้ำอาหาร
แล้วก็ยารักษาโรคที่จำเป็นครับ เฉพาะเป้รวมเบ็ดเสร็จแล้ว 30-40 กิโลครับ ไม่รวมอาวุธครับ
ความยากผมมองว่าอาจจะเป็นกรณีที่เราอาจจะไปเจอคนที่ลักลอบตัดไม้ล่าสัตว์ป่า ถ้าเจอเราเจอเจ้าที่เขาพร้อมที่จะยิงใส่เราตลอดเวลาครับ
ไปจับไม้พยุงครับ จังหวะชาร์จนะครับ มีการ ยิงปืนอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็แบบมันเฉียดหน้าเราไปอย่างเงี้ยครับ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหมันน่ากลัวครับ
ถ้าจะเป็นหน้าฝนก็น้ำนะครับ ข้ามน้ำคลองน้ำอะไรนะครับ ข้ามยากครับ ถ้าจะเป็นหน้าแล้งก็ลำบากเรื่องน้ำดื่มครับ น้ำดื่มไม่มี
แล้วก็รวมถึงเรื่องสัตว์ป่าครับ บางทีเราลาดตระเวนไปบางครั้งอาจจะไปเจอ
เสือกระทิงช้างอย่างเงี้ยครับเขาไม่รู้ว่าเราเข้าไป ดูแลรักษาเขาอย่างเงี้ยครับ
เวลามันมาเจอกับเจ้าหน้าที่เราเนี่ยมันก็วิ่งชาร์จเราเหมือนกัน
เคยถูกเสือกัดครับเมื่อปี 2541 ทุกวันนี้ไม่ปกติ แขนนิ้วชี้ชี้ไม่ได้เอ็นขาดไม่ได้ต่อ ช่วงแรกๆก็รู้สึกกลัวครับขนาดแมวยังกลัวเลยครับแต่ด้วยใจที่เรายังรักและอยากปกป้องผืนป่าอยู่เราก็ เอาความกลัวตรงนั้นมาทำให้มันเคยชินครับ ก็ยังลาดตระเวนอยู่ยังยิงปืนได้อยู่ครับยิงแม่นด้วยครับ
การทำงานไม่ว่าจะในสถานะใดไม่ว่าจะตำแหน่งใดก็แล้วแต่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่านั้นนอกจากทำงานด้วยใจแล้วค่าตอบแทนเป็นสิ่งที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันจากการที่เราไม่เคยขึ้นเงินเดือนจำนวน 9,000 บาทมาตั้งแต่ปี 2555 หรือ 11 ปีมาแล้วนั้นวันนี้เศรษฐกิจเปลี่ยนไป 9,000 บาทมันไม่พออีกต่อไปแล้วดังนั้นจึงเป็นที่มาครับเราถึงได้ดำเนินการขอการเพิ่มนะครับจำนวนเงินที่เราจะตอบแทนผู้พิทักษ์ป่าทุกๆคนจากสำนักงบประมาณจาก 9,000 บาทเป็น 11,000 บาท
ถึงแม้ว่าจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้น อาจจะไม่มากนะครับ แต่ก็ถือว่า พวกเราก็พยายามทำอย่างเต็มที่ นะครับและจะสนับสนุนทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเรื่องของรายได้ หรือแม้แต่เรื่องของสวัสดิการต่างๆท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์นะครับท่านวราวุฒิ ศิลปอาชาก็ดูแลตรงนี้แล้วก็กำชับมาทางผู้บริหารทุกส่วนนะครับในการช่วยดูแลและยังไม่รวมถึงเรามีกองทุนซึ่งจัดตั้งโดยอดีตท่านรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกสุรศักดิ์เรื่องของกองทุนพิทักษ์ป่ารักษาทะเลก็ช่วยสนับสนุนตรงนี้ให้กับผู้พิทักษ์ป่าของเราครับต้องขอเป็นกำลังใจนะครับก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่ที่สุดในทุกมิติครับ
เห็น
ผู้บังคับบัญชาเพิ่มเงินเดือนให้เราทุกคน ก็ดีใจครับ
ผมมีความยินดีมากครับยินดีแทนพิทักษ์ป่าทั่วประเทศเลยก็ว่าได้เป็นขวัญกำลังใจของเขาเหล่านี้แน่นอนครับ 1,000,000%
ถึงมันจะเหนื่อยมันมีค่าตอบแทนที่ดูแล้วมันสมน้ำสมเนื้อกันมันก็ทำให้เรามีกำลังใจกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญครับ
คิดว่าเขายังมองเห็น ประโยชน์ของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอยู่ครับเจ้าหน้าที่ของเราก็จะได้มีเงินไปซื้อกับข้าวคือกับข้าวให้ลูกให้เมียกิน สำหรับคนที่เขามีเงินเขาก็คิดว่าไม่มากนะครับแต่สำหรับพวกผมก็เป็นเงินที่มากครับ
ผมก็ต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่เบื้องบนทุกท่านที่ว่าให้การสนับสนุนในการที่จะปรับฐานเงินเดือนขึ้นให้กับเจ้าที่ทุกท่านครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ยังเป็นห่วงเรามาตลอด
ผมขอชื่นชมนะครับขอยกย่องเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าทุกๆคนครับรวมไปถึงครอบครัวของผู้พิทักษ์ป่าทุกๆท่านด้วยเราทำงานกันมาจนถึงวันนี้เราปกป้องผืนป่าเราพิทักษ์ท้องทะเลยังคงความอุดมสมบูรณ์ความปลอดภัยให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายและธรรมชาติของเรามาจากการทุ่มเทการทำงานของทุกๆคนครับ
ก็ถือโอกาสขอบคุณณวันนี้นะครับว่าท่านได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วก็แสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานในการดูแลพื้นที่ก็ถือว่า ท่านมีความสำคัญอย่างมากในการดูแล พื้นป่าของประเทศไทยเราครับ
กับผมขอขอบคุณผู้พิทักษ์ป่าทุกท่าน ที่ได้เสียสละ ทำหน้าที่ปกปักรักษาดูแลทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าของเมืองไทยและตัวของผมเองจะทำทุกวิถีทางในการที่จะดูแลพวกท่านทั้งในเรื่องของขวัญกำลังใจรวมถึงค่าตอบแทนต่างๆ ที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้พิทักษ์ป่าดีขึ้น
ผมขอร่วม เป็นแรงใจส่งกำลังใจและความปรารถนาดี ขอให้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทุกท่านทุกหน่วยงานประสบแต่ความสุขมีความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องรักษาคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรป่าชายเลนทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้คงความสมบูรณ์และยั่งยืนตลอดไปครับ
ผมขอขอบคุณและชื่นชมเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทุกๆท่าน ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังอุทิศตนด้วยความทุ่มเทเสียสละและอดทน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ที่จะพิทักษ์ดูแลรักษาและปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เกิดความยั่งยืนเป็นมรดกธรรมชาติดำรงยังอนุชนรุ่นหลังสืบไป
ในฐานะเจ้าหน้าที่คนหนึ่งครับก็จะรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้และสัตว์ป่าครับเพื่อเป็นมรดกเป็นทรัพยากรให้กับลูกหลานในรุ่นต่อๆไปครับ
เราขอให้สัญญาว่าเราจะดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ประชาชนได้ใช้ร่วมกันนะครับ
พวกผมจะทำด้วยจิตใจ มีความรักความหวงแหน ทำด้วยจิตใจที่ซื่อสัตย์
จะปกปักรักษาทรัพยากรป่าไม้เหล่านี้และสัตว์ป่าเหล่านี้ไว้ให้ลูกหลาน
ขอยืนยันว่าเราจะดูแล ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าให้ดีที่สุดครับ
ทุกตารางนิ้วของพื้นป่าทุกตารางวาของพงไพรพวกผมจะ รักษาไว้ให้คงอยู่